แสงไฟนีออนในครัวกะพริบถี่ พิมพ์วางกระเป๋าลงเสียงดัง พิมพ์ แม่คะ หมอสั่งงดของหวานให้น้องไม่ใช่หรอ ทำไมในชามข้าวถึงมีแต่น้ำตาลแบบนั้น หนูบอกแม่กี่ครั้งแล้วคะ เสียงช้อนกระทบจานดังเครง แม่น้อยหันขวับมาจ้องหน้า แม่น้อย นิดนิดหน่อยหน่อยๆจะเป็นไรไป ผัวแกโตมาจนป่านนี้ก็เพราะฝีมือฉันเลี้ยงทั้งนั้น คนสมัยนี้มันเรื่องมากกันจริง วุ่นวายไปหมด พิมพ์พยายามข่มอารมณ์กำมือแน่นจนสั่น พิมพ์ มันไม่ใช่เรื่องมากค่ะแม่ แต่มันคือสุขภาพหลาน หนูทำงานหาเงินงกงกๆ ก็เครียดพอแล้ว กลับมายังต้องมาทะเลาะเรื่องเดิมๆอีกหรอคะ แม่น้อยลุกขึ้นยืนเต็มความสูง ชี้หน้าด้วยความน้อยใจ แม่น้อย ถ้าเหนื่อยนักก็ลาออกสิ จะได้มาเลี้ยงลูกเอง ไม่ใช่ทิ้งภาระให้คนแก่ แล้วกลับมาด่าว่าฉันทำไม่ดี ฉันก็เหนื่อยเหมือนกันนะ น้ำตาของพิมพ์ไหลอาบแก้ม ความเข้มแข็งพังทลายลง พิมพ์ แม่ คิดว่าหนูอยากทิ้งลูกไปหรอ ค่านม ค่าเทอม ค่าบ้าน ถ้าหนูไม่ทำ ใครจะช่วยเรา หนูทำเพื่อทุกคนนะแม่ ความเงียบปกคลุมห้องครัว แม่น้อยถอนหายใจเบาๆ แล้วยื่นแก้วน้ำให้ แม่น้อย เอา้า ดื่มน้ำซะ ไปล้างหน้าล้างตาเถอะ เดี๋ยวแม่เก็บเอง พรุ่งนี้ค่อยคุยกันดีๆ